สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับเซลฟ้าเนาะกับเซลเอ็กอีกแล้วนะคะ
ครับผม
วันนี้ค่ะฟ้ากับพี่เอ็กนะคะ จะพาทุกท่านมาดูนะคะสำหรับรถโปรโมชั่นพิเศษค่ะสำหรับเดือนกรกฎาคมนี้นะคะลูกค้าคัดกันมาพิเศษเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช
มีป่ระมาณกี่คันคะพี่เอ็กคะ
วันนี้เอาไปเลยครับ10คันครับ
โอ้โหจุกๆกันเลยนะคะแต่ละคันคัดมาพิเศษอย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวยังไงมาดูกันที่คันแรกกันเลย
ใช่ ใช่ครับ
เดี๋ยวฟ้าพาชมค่ะมาค่ะ
ครับผม ครับ
คันแรกของเรานะคะจะเป็นเจ้า VFR 1200 คันนี้ค่ะ สภาพสวยใสค่ะ ไล่ชมรอบคันเลยนะคันนี้ก็หล่อไม่แพ้กันนะคะ มีกระเป๋าหลังตรงรุ่นค่ะนะคะของ Honda มาพร้อมเลยนะคะ สภาพสวยใสเลยนะคะ มาดูราคากันค่ะ คันนี้นะคะเปิดราคาอยู่เพียง 269,000 บาทนะคะ นี่เลยท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถทักแชทค่ะ เข้ามาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
สำหรับคันต่อไปนะครับนี่เลยนะยอดฮิตเลยนะครับ W800 นะรถปี 2017 ครับเลขไมล์เพียง 14,000 กิโลนะฮะราคา 249,000 บาทเท่านั้น นะครับสำหรับ W800 คันนี้นะบอกเลยว่าสภาพสวยมากนะของแต่งนี่จัดมาเต็มลำเลยนะสำหรับคันนี้นะครับ นี่ นะครับไม่ว่าจะเป็นสปอตไลท์แต่งนะครับท่อแต่งนะ โอ้โหแหลกท้ายแต่งยางเปลี่ยนใหม่นะครับใส่ยางใหญ่มาให้ด้วยนะ
โอเคค่ะ มาดูอีกหนึ่งคันค่ะ คันนี้ก็คัดมาพิเศษไม่แพ้กันนะคะ ตัวนี้จะเป็นเจ้าไทอัมค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Street Triple นะคะ 765 RS นะคะ ปี 2017 ค่ะ ตอนนี้เปิดราคาอยู่ที่ 269,000 บาทนะคะ ไล่ให้ชมสภาพรอบคันเลย ลูกค้าสภาพสวยมากจริงๆนะคะ มีแต่งกาดหม้อน้ำมาครบเลยค่ะนะคะ สภาพสวยใสค่ะนะคะ ได้ท้ายสั้นแต่งไปพร้อมนะคะ นี่เลยนะคะ กันดีดติดให้ครบค่ะนะคะ ท่านใดที่ตามหานะ สามารถทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ
สำหรับอีกคันหนึ่งนะครับ Street Triple นะรถคันนี้นะครับจดปี 2020 นะครับเลขไมล์เพียง 4,000 กิโลเท่านั้นนะครับราคาโปรโมชั่นกันเลยนะครับตอนนี้ 279,000 บาทเท่านั้นนะ นี่ของแต่งมีให้นะครับรถมาสภาพสวยมากๆเลยนะ นี่นะครับ กาดหม้อน้ำแต่งนะกันล้มแต่ง Evotech นะครับ ท่อแต่งทรงโยชิมุระด้วยนะคันนี้
โอเคค่ะ มาดูคันถัดไปค่ะ ตัวนี้ยังอยู่ในค่ายไทอัมเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้จะเป็นเจ้า Street Cub ค่ะ สภาพสวยใสนะสำหรับคันนี้ไล่ให้ชมสภาพรอบคันกันเลยค่ะนะคะ ท่านใดตามหารุ่นนี้อยู่นะคะรถคันนี้นะคะเป็นรถปี 2017 ค่ะ ราคาเปิด 269,000 บาทอีกแล้วนะคะ สภาพสวยราคาสมแน่นอนนะคะ ลูกค้าไล่ให้ชมเลยนะคะ ท่านใดตามหานะ สามารถ capture หน้าจอเข้ามาได้เลยนะคะ
นะครับอีกคันหนึ่งนะรถขายดีอันดับหนึ่งของร้านเลยนะครับ Honda Rebel นะครับตัวนี้เป็น Rebel 500 นะครับรถปี 2017 นะครับเลขไมล์เพียง 4,000 กิโลเท่านั้นราคา 139,000 บาทนะนี่ของแต่งจัดมาให้เลยนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมนี่แฮนด์สูงนะครับนี่โมงหน้าแต่งนะครับมีมาให้ นะครับนี่ crash bar แต่งมีให้นะครับ นะฮะ พักเท้าแต่งนะครับมีให้นะ
โอเคค่ะ มาดูสำหรับคันถัดไปนะคะ ตัวนี้จะอยู่กันที่ Yamaha R1M ค่ะ คันนี้ก็เป็นรุ่นที่ยอดฮิตเช่นเดียวกันนะคะไล่ให้ชมของแต่งเลยนะคะ สภาพสวยค่ะ ของแต่งแน่นแน่นอนนะคะ ไล่รอบคันกันเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถปี 2017 ค่ะ ราคาเปิด 529,000 บาทลูกค้านะคะ ไล่ชมนะคะ ปีนี้นะ ราคานี้ห้ามพลาดเลยนะคะ มีแต่งตัวอุดกระจกมาพร้อมเลยนะคะ นะคะ คาร์บอนก็ลดแล้วลูกค้าคันนี้นะคะ ได้เกียร์แต่งมาด้วยนะคะ ได้ท่อแต่งครบเซตเลยค่ะ ท่านใดสนใจนะ capture หน้าจอนะคะ
อีกคันหนึ่งนะครับ Honda นะนี่แนะนำเลยนะครับ Honda MN4 นะครับคันนี้รถปี 2015 นะครับเลขไมล์ 13,000 กิโลราคา 299,000 บาทเท่านั้นนะครับนี่นะฮะหายากนะครับ ใครชอบใจมาดูนะครับ
โอเคค่ะ มาดูคันถัดมานะคะ ตัวนี้จะเป็นเจ้า Honda ค่ะ NC 750 นะคะ สายทัวริงเราก็จัดโปรโมชั่นพิเศษนะมาดูราคากันก่อนนะคะ คันนี้นะคะจัดราคาอยู่ที่ 199,000 บาทนะคะ เป็นรถปี 2015 ค่ะนะคะ ไล่ชมสภาพรอบคันนะคะ มีแต่ง crash bar มาเรียบร้อยเลยนะคะ คันนี้ได้ปิ๊บหลังนะคะ ลูกค้า 3 ใบจุกๆเลยนะ คันนี้นะคะ ได้ท่อแต่งมาพร้อมเลยนะคะ ท่านใดสนใจสายทัวริงนะคะ ห้ามพลาดกันเลยนะคะ
สำหรับคันสุดท้ายนะครับ เป็น Harley Davidson เลยนะครับ นี่นะฮะ Softail Crossbone นะครับ รถปี 2009 นะฮะ เลขไมล์อยู่ที่ 29,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ราคาอยู่ที่ 989,000 บาทนะครับ นี่นะฮะ สภาพรถนี่สวยสมบูรณ์เลยนะ เหมือนใหม่เลยนะครับ คันนี้ช่วงหน้าสปริงเกอร์นะครับ crash bar แต่งนะครับ มีให้ นะฮะ และที่สำคัญนะครับ คันนี้พี่ตีแถมนะครับ ทะเบียนตอง 9 นะครับ นี่หมวดเก่าด้วยนะ นี่ตอง 9 กรุงเทพนะฮะ
โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับฮอตโปรโมชั่นเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ คัดกันมา 10 คันจุกๆกันเลย
ครับผม
นะคะ ยังไงท่านใดที่สนใจคันไหนเป็นพิเศษนะคะ ห้ามพลาดกันเลย
ครับ
นะคะ แอบกระซิบโปรโมชั่นนิดนึงแล้วกันนะคะ
ก็นะครับโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้นะครับ ก็ตั้งแต่ 600 ซีซีขึ้นไปนะครับ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะฮะ
โปรโมชั่นพิเศษเลยให้พี่ตั้มแนะนำแล้วกันท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดค่ะ เรามีบริการขนส่งไหมคะ
ใช่ครับ มีบริการขนส่งนะฮะทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม
โอเคค่ะห้ามพลาดเลยนะคะท่านใดสนใจคันไหนเป็นพิเศษเนาะ10
เรายินดีบริการครับ
คันนี้นะคะ ลูกค้าทักแชทเข้ามาขอรายละเอียดกันได้เลยนะ วันนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปไลฟ์สดหน้าค่ะลูกค้านะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ